Speed
ซีนสิบเก้า cut สาม take หนึ่ง
Action
ก็บอกว่าเธอไม่รัก เสือกยังรักเธอทำไม ก็บอกว่าเธอหลายใจรักเท่าไรก็ไม่พอ ก็บอกว่าเธออ่อนร้อยพอแล้วพอ
ลองเลย
เกลียดใจตัวเองนักเลงไม่พอคิดอยากไปงอขอเธอคืนดี ใจเจ้ากรรมไม่หลับจำเสียที ก็ยังจะมีใจให้เขา
กล้อง speed
Slate scene เจ็ด cut หนึ่ง take หนึ่ง
ที่เข้าอยู่ไม่ใช่ฮะ
Action
จีบมันจีบมัน
ให้เห็นประมาณนั้นนะคือหมุนหมุนรอบๆก็ได้น้องตกอะไรบ้างเพราะว่า
งานนี้เอาสอง take มาเดี๋ยวค่อยค่อยเก็บหน้า
ไม่มันจะเป็นสอง cut
บอกว่าพวกนี้ไม่เปลี่ยน body แล้วไป
<laughs>